สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Losser Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Carrion กันนะครับ เกมนี้เป็นเกมยังไง เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับที่ว่าเราเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ เป็นเอเลี่ยนนะครับ ที่อยู่ในหลอดทดลองนะครับ แล้วก็อยู่ๆก็หลุดออกมานะครับ แล้วก็ออกมาจัดการผู้คนนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเกมเป็นยังไงก็ยังไงเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับ อ๋อ โอเค เราต้องทำไงบ้างเนี่ย เออ นี่ไง นี่คือตัวเราใช่ไหม แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง เฮ้ย คนหนีเต็มเลย หนีไปไหน แล้วเราต้องทำยังไง ทำไงต่อ โอ้ยยืดหนวดออกมาได้ด้วยอ่ะ <laughs> แล้วยังไง
Oh, no, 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 no.
<laughs> เป็นอะไร เราแค่อยากคุยด้วยไง จะร้องอะไรนักหนาเนี่ย นี่ไงทางนี้ ใช่ไหม เฮ้อ ไปแล้ว ทำอะไรได้มั่ง แล้วเราต้องไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ เราพังได้ไหม
Nope.
พังประตูไม่ได้เหรอ ไอ้นี่ไง อันนี้ใช่ทางนี้ปะ ท่อเอ้ย ท่ออะไรอ่ะเอ้ย เข้าไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เล่นด้วยกันไหม <laughs> ทุกคนหนีเราหมดเลย ทุกคนกลัวเราหมดเลย ทุกคน ทำไงอ่ะ อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ถ้าเราอย่างนี้เราจะจับพวกของได้นะ ถ้าเราคลิกขวา พัง สวัสดีครับ ว่าไงครับน้องสาว เอ้ย ไม่ใช่น้องสาว ทำอะไรอ่ะ กี้อยู่อ่ะ <laughs> แดกแม่ง เรียบร้อย อิ่มหนำสัมพี เฮ้ย เปิดประตูได้ ไป เปิดประตู ทำไมประตูเยอะจัง ปิดให้ด้วยอ่ะ เป็นคนเรียบร้อยไง เอื้อ เอื้อ โอเค ไปต่อ ฮึบ ลงมา ทำไมคนหายไปไหนหมดเนี่ย คนหายไปไหนหมดครับ ขอกินหน่อย เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย หนีไปไหน <laughs> แดก แดกแม่งให้หมด แดก <laughs> หนีไปไหน ง่ำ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  <laughs> เฮ้ย ตัวเราใหญ่ขึ้นนี่หว่าทุกคนดูดิ เฮ้ย โอ้ย แสดงว่ายิ่งเรากินมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งโตมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ โอเค ขึ้นมาข้างบนทำอะไร สับสวิตช์ อะ อ๋อ นี่ไง เปิดประตู เปิดประตู โอเค ไปบ้านอื่นต่อ คุณใช้สีฟันสูตรอะไร สูตรเกลือหรือเปล่า ต้องไปไหน อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ เออ Space Mass and Save อ๋อ นี่คือจุดเซฟ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเราฝังรากอย่างนี้เหรอ อ๋อ เหมือนแบบ เป็นจุดไอ้นี่ของเรา เป็นบ้านพักตากอากาศ โอเค ไปบ้านอื่นต่อ ว่าไงครับ สวัสดีครับ เปิดประตูไม่ได้ ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้ยัง เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนี่หนู อันนี้คืออะไรกินได้เปล่า กินได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ เอื้อ โอ้กินไม่ได้ เฮ้อ พังทุกอย่าง อยู่ไหน คนอยู่ไหน แค่อยากรู้เองว่าใช้ยาสีฟันสูตรอะไร เฮ้อ อยู่ไหน พวกแกอยู่ไหน เฮ้ย เสาสวิตช์ ตัวตรงนี้เปิดแล้วแต่เราไปข้างบนก่อน เผื่อมีอะไร เดินลอยชายเลยนะ เดี๋ยวฉันไปหานะจ๊ะ อย่างมั่วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ตามหาคนกินอย่างเดียว เฮ้ย มนุษย์ <laughs> มนุษย์ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอกัน กำลังไปหา นี่ เอาแล้ว ฉันเห็นแกถือปืนนะตะกี้เนี่ย ถือปืนเหรอ ถือปืนใช่ไหม เฮ้ย หลบ <laughs> อย่างอร่อย อร่อยมาก อันนี้คืออะไร จุดวาร์ปอีกแล้ว มันเหมือนมันตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกคน อันนี้น่าจะเป็นประตูอะไรสักอย่างนะครับตะกี้นี้ แหวะแหวะ ถือปืนอีกแล้ว ปืนมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้หนู มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก นี่เป็นไงล่ะ โห เอื้อ เอื้อ โอ้โห โอ้โห ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โห โคตรโหด แหมขอกินหน่อย แงม อร่อย ขอบคุณสำหรับอาหาร สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยแม่งทำได้ด้วยว่ะ เอื้อดีก่อน เอื้อ เอื้อ กิน กิน ต้องกิน ทุกคนต้องรีบกิน เอื้อ ต้องรีบกิน เอื้อ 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 เออ กินไม่ได้ มันติดอะไรก็ไม่รู้ เอื้อ ติดอะไรเต็มไปหมดเลย เอื้อ ขอกินหน่อย เอื้อ อ๋อ นี่ไงทุกคน มันมีเลือดอยู่ข้างบน นี่ไง ตรงนี้ไงเนี่ย ตรงขอบข้างบนสีเขียวๆเนี่ย อ๋อ แสดงว่าถ้าเราโดนยิงเราก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เอื้อ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไม่ผิดเนี่ย เจอสวิตช์แล้ว ไปถึงไหม ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงเหรอ ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องไปทางนี้ ทางนี้ได้ป่ะ นี่ไง ทางนี้มันใหญ่กว่า อ๋อ แสดงว่าท่อตรงนั้นมันเล็กไปนะฮะ ถือปืนทำไมอ่ะ เงียบ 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 เอื้อ เอื้อ อร่อย อร่อย ยาฮู สวัสดีครับ แอม โห กินเสร็จก็อ้วกออกมาด้วยนะ โคตรน่ากลัว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ก็คืออะไรอะ Squeeze in เออ๋อทำไมตอนแรกทำไม่ได้วะ New DNA absorb อ๋อ ถ้าเกิดเหมือนแบบ ยิงของอะยิงของไป ถ้าเกิดเรายิงไปหานี่จะได้ไหม ไปหา ฮึบ เย้ เปิดประตูได้แล้ว โคตรเก่งเลย สุดยอดไปเลยหนู ไป ฮึบ เอ้า กลับมาที่เดิมเฉย เราต้องทำยังไง อ๋อ นี่ไงเราก็ต้องมาเปิดประตูตรงนี้ต่อไงครับทุกคน <laughs> กำลังไปหาแล้วนะจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย ค่อยๆค่อยๆครับ อุ้ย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  อย่า อย่า แม่นเหรอ เป็นนักแม่นปืนเหรอ เอื้อเอื้อ อร่อยเอื้ออย่า <laughs> อย่าทำนะ ฮะ มันยิงปืนรัวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไป เกินไปหนู เออโห เราต้องทำตั้งแต่ตอนตะกี้เลยเหรอ อย่า อย่า อย่าไอ้หนู แหละกินให้หมด กินให้หมด <laughs> นี่ห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวห้าวแล้วเหรอ เออทำกูเยอะตะกี้เนี่ยสวัสดีครับ <laughs> เอื้อโอ๊ยอย่าใจเย็นเพื่อนกัน เพื่อนเราเพื่อนกันไง เรามาดีเราไม่ได้มาร้าย เราไม่ได้มาทำอะไรร้ายทำร้ายใครซะหน่อย เออ เราแค่จับกินเฉยๆ นี่ เปิดสวิตช์แล้ว เปิด ตอนนี้เปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดกำแพงข้างล่าง ตกใจแล้วกัน <laughs> โอ้ย ต้องโลกขนาดนั้นเลยเหรอแหวะสวัสดีครับ เฮ้อตะกี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้อเกิดอะไรขึ้นฮะ เป็นไรหรือเปล่า โอเค จุดเซฟ แง่มแง่ม <laughs> ในที่สุดข้าจะได้ออกไปแล้ว ข้าจะได้ออกไปสู่โลกกว้าง อันกว้างใหญ่ <laughs> ว่าแต่มันต้องไปทางไหนนะ โอเคครับทุกคนงั้น <laughs> ตอนนี้ผมยังหาทางออกไม่เจอนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมไปหาวิธีดูก่อน ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย แย่